ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง PA ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางชฎาทอง จินะกาศ ตำแหน่งครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนวัดอรัญญาราม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลำพูนเขตหนึ่ง ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนสำโรงทาบ บริคุตวิทยาคุณ ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนกำแพง อำเภอปทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ระดับปริญญาตรี สาขาบรรณารักษศาสตร์ ครุศาสตร์บัณฑิต วิทยาลัยครูสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง PA ชั่วโมงสอนตามตาราง ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาระงานเป็นไปตามที่ กคศ กำหนด งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ แปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น สี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร มีการวิเคราะห์หลักสูตร จัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ หนึ่งจุดสอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร หนึ่งจุดสาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ทักษะการคิด ระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เพื่อส่งเสริมพัฒนาทักษะทางด้านการอ่าน ฝึกการคิดวิเคราะห์ รู้จักคิด การตั้งคำถาม และสรุปข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็นได้
เรืองขึ้น เรือหางยาวหลายลำแล่นออกจากคลอง แล่นฉิวข้ามฝั่งแม่น้ำมาจอดที่ท่าเรือฝั่งตะวันออก เรือลำเพรียวยาวเหล่านี้บรรทุกพ่อค้าแม่ค้าพร้อมสินค้ามาเต็มลำเรือ สินค้าเหล่านี้ล้วนเป็นผลิตผลิตผลของจากท้องร่องท้องสวน เช่น กระท้อน กล้วย มะพร้าว มะม่วง ใบตอง มะกรูด มะนาว หมาก ตำลึง กระถิน และอื่นๆ พ่อค้าแม่ค้าพากันจัดแจงตกแต่งร้านน้อยๆของตน บางคนเอาลังไม้ซ้อนกันแทนโต๊ะ บางคนกางโต๊ะพับตัวเตี้ยที่นำมาจากบ้าน บางคนหยิบตำลึงเป็นที่เด็ดเป็นท่อนๆแล้วใส่ถุงพลาสติกประมาณปริมาณประมาณทำแกงจืดได้ถ้วยใหญ่ บางคนบรรจงวางกล้วยหอมให้เห็นเด่นกว่าสินค้าอื่น พ่อค้าแม่ค้าที่ขายผลไม้ต่างก็จัดสินค้าของตนให้ดูสวยงาม ผลไม้มีทั้งผลไม้ไทยตามฤดูและผลไม้เทศ เช่น ชมพู่ มังคุด มะม่วง เงาะ องุ่น สาลี่ ร้านค้าในบริเวณนั้นก็ทยอยกันเปิดร้านจัดสินค้า ร้านหนังสือออกมาเรียงหนังสือบนแผง มีทั้งหนังสือพิมพ์รายวัน นิตยสารรายสัปดาห์ และหนังสือ พาะทางต่างๆ ร้านโชห่วยออกมา เรียงขนมถุง และ ขนมปังนานาชนิด และน้ำอัดลมกระป๋องให้หยิบง่ายสุดๆ ยามสายเรือหางยาวที่แล่นออกจากคลองบรรทุกคนงานและนักเรียนนักศึกษาเป็นส่วนใหญ่ เรือข้ามฟากจากฝั่งตะวันตกก็มีผู้โดยสารเต็มลำเรือ ส่วนใหญ่เป็นนักเรียนนักศึกษาและคนทำงานเช่นเดียวกัน ต่างมุ่งข้ามฝั่งตะวันออก ที่มีโรงเรียนและสถาบัน
หนึ่งจุดสี่ สร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ สร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน และทำให้ผู้เรียนมีทักษะการคิด และสามารถสร้างนวัตกรรมได้ หนึ่งจุดห้า วัดและประเมินผลการเรียนรู้ กำหนดเครื่องมือวัด และประเมินผลการเรียนรู้ โดยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม ตามสภาพจริง สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาเครื่องมือและผู้เรียน หนึ่งจุดหก ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ ทำการออกแบบ และดำเนินการแก้ไขปัญหา การจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเหมาะสม กับผู้เรียนและบริบทของสถานศึกษา ตลอดจนสรุปผลการแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อ และเทคโนโลยี
มาจากกลุ่ม นกกระแตแต้แวงค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอะไรจันขาวค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชมพูงาม หนูชื่อเด็กหญิงอภิสราโตงามค่ะ หนูชื่อเด็กชายตั้งกวีไอรักครับ ผมชื่อเด็กชายอภงกรหยดแปมครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องราวของเพลงบ้านเกิดเมืองนอนนะคะ หนึ่ง ก่อนนั้นไทยเคยแตกเคยไม่มีที่ยืน แต่ทุกคนยังมีความร่วมใจกันสามัคคีและ ช่วยกันรบเพื่อลูกหลานอีกและยังช่วยให้ไทยร่มเย็นกว่าแต่ แต่กว่าจะมาร่มเย็นขนาดนี้ทุกคนรวบรวมได้แสนจะยากเข็ญ สอง ก่อให้เกิดความรู้ว่าคนไทยยอมเสียสละชีวิตเพื่อให้ลูกหลานได้ดีและ ยังมีความสามัคคีกันอีก สามคำคล้องจองในเพลง อยู่กับหมู่ค่ะ ได้กับไว้ เรากับเขา มากับพา ผากับพาน หญ้ากับดาบ สี่ ให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของประเทศไทยกว่า จะสงบสุขขนาดนี้ ต้องรบมา สิบสี่ ครั้งเสียเงินครั้งละเยอะๆ แต่พวกเรายังมีความร่วมใจกันช่วยกันรวบรวมและช่วยกันร่วมใจให้ร่มเย็น ห้า หลังจากรบมาเป็นจำนวน สิบสี่ ครั้ง ไทยได้อยู่ด้วยความร่มเย็นและมีความสุข ถาวร ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอนค่ะ ขอขอบคุณค่ะ ร้องเพลงด้วยเหรอ โอเค มา บ้านเมืองเราเชื่องไว้ดังแต่ก่อน บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เรา พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทย รวบรวมไว้ได้แสนจะอยากเห็น อยากแค้นเคยกูแดนไว้อย่างบากบัน ก่อนนั้นเคยแตกสาสะเซน แม้กระนั้นยังรวมใจ มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดที่ไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนถิ่นไทย แม้จะอยากเห็น อยากแค้นเคยกูแดนไม่อยากบากบัน ก่อนนั้นเคยแตกสานสะเซน แม้กระนั้นยังรวมใจ มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย อยู่กินบนแผ่น ดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่บูรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแสบสองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคง เถิดธงและลงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน ขอบคุณค่ะ
หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม สามารถอยู่ร่วมกันได้บนความแตกต่างของช่วงวัย ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา เป็นระบบ มีความถูกต้อง ครบถ้วน และเป็นปัจจุบัน สามารถนำข้อมูลไปใช้ในการส่งเสริม สนับสนุน การเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพ สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน การใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล และประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ไขผู้เรียน สองจุดสาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย งานหลักสูตรสถานศึกษา โครงการพัฒนาห้องสมุดส่งเสริมการอ่าน การคัดกรองการอ่านการเขียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น การทดสอบโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่หกและชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ดูแลเรื่องทุนการศึกษานักเรียน สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สามจุดสอง มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ สามจุดสาม นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ พัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ข้อตกลงในการพัฒนางาน ประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนคือ การพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียน โดยใช้แบบฝึกเสริมทักษะการคิดวิเคราะห์ การอ่านข่าว เพลง สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง วิธีดำเนินการประเด็นท้าทาย หนึ่ง สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมการสอนวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ที่ผ่านมาพบว่า ผู้เรียนขาดทักษะพื้นฐาน ด้านทักษะการอ่าน คิดวิเคราะห์ และการฝึกเขียน ไม่สามารถเรียนรู้ในขั้นสูงขึ้นไปได้ และเป็นอุปสรรคในการเรียนวิชาอื่นๆ สอง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาทักษะการอ่าน คิดวิเคราะห์ และการเขียนที่ดีขึ้น ครูผู้สอนจึงได้สร้างแบบฝึกทักษะการอ่าน คิดวิเคราะห์ และนำปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้บริหาร ครูผู้สอนต่างกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อที่จะหาแนวทางในการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นไปตามที่กำหนดไว้ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนวัดอรัญญาราม ร้อยละ แปดสิบ ที่เรียนในวิชาภาษาไทยพื้นฐาน มีผลการพัฒนาทักษะการอ่าน คิดวิเคราะห์ และการเขียนที่ถูกต้อง และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทยสูงขึ้น เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนวัดอรัญญาราม สามารถ อ่าน คิดวิเคราะห์ แก้ปัญหาได้ มีกระบวนการคิดตรงตามสมรรถนะของผู้เรียน ขอขอบคุณ คณะกรรมการทุกท่าน ในการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษในครั้งนี้ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ